เอ็ม จี สาม รถเล็กสไตล์วัยรุ่นต้องคันนี้เลยค่ะ ไปชมกันเลย สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเมย์ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้าค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะมาแนะนำรถเล็กนะคะสไตล์วัยรุ่นดีไซน์สปอร์ตล้ำสมัยทันสมัยนะคะ ต้องคันนี้เลยค่ะ เอ็ม จี สาม หนึ่งจุดห้า ดี นะคะ คันนี้เป็นรุ่นรองท็อปเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบ เองค่ะ คันนี้นะคะใหม่มากๆเลยนะคะ ราคาป้ายแดงออกห้างมานะคะ อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ที่นี่นะคะ ราคาโปรโมชั่นตอนนี้เลยนะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันเลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะเขาให้ออปชั่นอะไรเรามาบ้างค่ะ ตามเมย์มาเลยค่ะ คันนี้นะคะ กระจังหน้านะคะ ตกแต่งสปอร์ตนะคะ กรอบโครเมียมนะคะ ไฟหน้านะคะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ และยังมีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะคะ คันนี้ ล้อแม็กนะคะ แม็กแท้จากศูนย์เลยนะคะ ขอบ สิบห้า ค่ะ มองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาด้วยค่ะ มือจับประตูนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ พร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะ และมีไฟเบรกดวงที่สามมาด้วยค่ะ ไฟท้ายคันนี้นะคะ ตกแต่งแบบสปอร์ตนะคะ ด้านล่างนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ สามจุดนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในด้านหลังกันเลยค่ะ ภายในนะคะ ถือว่ากว้างพอสมควรเลยนะคะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันค่ะ ตามเมย์มาเลยค่ะ ภายในตัวรถนะคะ คันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ตอนนี้นะคะ เมย์ก็เข้ามาอยู่บนตัวรถแล้วนะคะ เมย์ได้สตาร์ทเครื่องแบบพร้อมใช้งานแล้วนะคะ คันนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะ หุ้มด้วยหนังนะคะ มาพร้อมกับปลอกพวงมาลัยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ไมล์คันนี้นะคะ วิ่งมานะคะ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นเองค่ะลูกค้า ไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถัดมานะคะก็จะมี วิทยุนะคะสามารถรองรับบลูทูธได้นะคะแล้วก็เปิด เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ปกติเลยค่ะเสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะคันนี้ ถัดมาด้านล่างนะคะก็จะเป็นแอร์นะคะหมุนปรับดิจิตอลนะคะสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ถัดลงมาอีกนะคะก็จะเป็นปลั๊กไฟนะคะขนาด สิบสอง โวลต์ด้วยกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉินนะคะแล้วก็ปุ่มกัน กันลื่นนะคะ แอร์แบ็กคันนี้นะคะให้มานะคะคู่หน้าสองใบค่ะ คอนโซลหน้านะคะตกแต่งสีดำนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะสปอร์ตมากๆด้วยค่ะช่องแอร์นะคะเขาตกแต่งมาได้สปอร์ตมากๆเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวถัดไปนะคะเมย์จะพาไปชมห้องเครื่องไปกันเลยค่ะ ค่ะมาชมห้องเครื่องกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์นะคะ หนึ่งจุดห้า นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะคันนี้ รถคันนี้นะคะไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นจมน้ำพลิกคว่ำหรือว่าตัดต่อนะคะทางเรานะคะมีใบการันตีตรวจสอบโครงสร้างสภาพตัวถังนะคะให้กับลูกค้านะคะจากบริษัทวันทูคาร์เลยนะคะลูกค้าสามารถไว้ใจเต็นท์เราได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ จากที่ได้ชมกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะรถคันนี้นะคะราคาประหยัดมากๆเลยนะคะอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน นิดๆเองนะคะลูกค้า ที่ศูนย์ของเรานะคะตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นมากมายเลยค่ะให้ลูกค้าเลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะดอกเบี้ยนะคะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแถมประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนเลยนะคะหรือว่าออกรถนะคะไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยค่ะจัดไฟแนนซ์นะคะหนึ่งวันรู้ผลทันทีนะคะรับรถได้เลยนะคะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะติดต่อเมย์มาได้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเมย์ก็ขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกับเมย์ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ